สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้า งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการอบรมส่งเสริมความรู้ และเสริมสร้างพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตระหนักในสิทธิเสรีภาพของตน มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกสาธารณะ ในการดำเนินชีวิตตามวิถีประชาธิปไตย นำองค์ความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากโครงการไปขยายผลหรือเผยแพร่ต่อในครอบครัว ชุมชน โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าดอกคำ อำเภอบึงโขงหลง ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยกศน.ตำบลบุ่งคล้า กศน.ตำบลหนองเดิ่น และกศน. ตำบลโคกกว้าง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมทักษะด้านวิชาการนักศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้ได้รับการพัฒนาความรู้และทักษะอย่างเต็มศักยภาพ โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากโรงเรียนบุ่งคล้านคร โรงเรียนหนองเดิ่นทุ่ง และโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 51 โคกกว้าง มาให้ความรู้ในครั้งนี้ ณ กศน.ตำบลทั้ง 3 ตำบล วันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการ To be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ชมรม To be Number One กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาเป็นผู้มีสุนทรียภาพทางด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬา มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี รู้จักป้องกันตนเองจากสิ่งเสพติดให้โทษ และหลีกเลี่ยงตนเองจากสภาวะที่เสี่ยงต่อความรุนแรง โรคภัย อุบัติเหตุ และปัญหาทางเพศ และเห็นคุณค่าในตนเอง มีความมั่นใจ กล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากโรงพยาบาลบุ่งคล้า และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองเดิ่น ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยกศน.ตำบลบุ่งคล้า กศน.ตำบลหนองเดิ่น กศน.ตำบลโคกกว้าง ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโนนไพศาล และศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองคังคา ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการ กศน.เคลื่อนที่สู่ตำบล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรม สร้างและขยายภาคีเครือข่ายในการมีส่วนร่วม การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนได้รับการศึกษาตลอดชีวิตอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ณ กศน. ตำบลบุ่งคล้า กศน. ตำบลหนองเดิ่น กศน. ตำบลโคกกว้าง ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโนนไพศาล และศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองคังคา อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาและประชาชน มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ศาสตร์พระราชา โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากนายคำพอง คักแก้ว ปราชญ์ชาวบ้าน ณ ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร บ้านนาจาน หมู่ที่ 4 ตำบลบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการค่ายคนดีศรี กศน. บุ่งคล้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาและประชาชน มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม และมีจิตอาสา โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากพระครูสุจิตโชติกุล เจ้าคณะอำเภอบุ่งคล้า และเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอบุ่งคล้า มาให้ความรู้ในครั้งนี้ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดย กศน.ตำบลบุ่งคล้า กศน.ตำบลหนองเดิ่น และ กศน.ตำบลโคกกว้าง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาเครือข่ายพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล สู่ชุมชนในระดับตำบล หลักสูตรการค้าออนไลน์ ระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนทั่วไปเข้าถึงและใช้ดิจิทัลสำหรับการปฏิบัติงาน และการใช้ชีวิตประจำวัน ได้รู้เท่าทัน ประยุกต์ใช้ เรียนรู้การใช้งานสื่อดิจิทัล คิด วิเคราะห์ แยกแยะสื่อดิจิทัล เพื่อการบริโภคได้อย่างเหมาะสม ณ กศน.ตำบลบุ่งคล้า กศน.ตำบลหนองเดิ่น และ กศน.ตำบลโคกกว้าง อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาตามอัธยาศัย ระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 นางสาวอุดมพรประจักษ์โก เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการห้องสมุดประชาชนอำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมและจัดนิทรรศการส่งเสริมการอ่าน หนังสือล่องหน หนังสือออนไลน์ผ่านอีบุ๊ก หนังสือเล่มเล็ก เซียมซีทายการรักการอ่าน รับสมัครนักศึกษา รับสมัครสมาชิกห้องสมุดประชาชน และบริการการอ่านตามอัธยาศัย กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ นันทนาการ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดทุกวันอังคารของแต่ละสัปดาห์ ณ ตลาดนัดบ้านบุ่งคล้า ออกหมุนเวียนสื่อตามสถานที่ราชการ เช่น สถานีตำรวจภูธรบุ่งคล้า ที่ว่าการอำเภอบุ่งคล้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอบุ่งคล้า ร้านเสริมสวย และบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่กศน.ตำบลทั้ง 3 ตำบล งานอบรมประชุมสัมมนาและงานอื่น ๆ วันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 สำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ และสถานศึกษาในสังกัด รับการตรวจเยี่ยมจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางกนกวรรณ วิลาวัลย์ ออกตรวจเยี่ยมการจัดการเรียนการสอน และติดตามภารกิจกศน.ภายใต้สถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ โดยมีผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมณสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ วันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยมีนายพิทักษ์ราชาทุมรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า มอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ กิจกรรมกำจัดวัชพืช ไมยราบยักษ์ และปลูกต้นคล้า ณ หน้าที่ว่าการอำเภอบุ่งคล้า ตำบลหนองเดิ่น อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยมีนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า มอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ประจำปีพุทธศักราช 2563 โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล ณ บริเวณซุ้มเสาค้ำบ้านชูเมืองบุ่งคล้าเฉลิมพระเกียรติ 2. พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมอำเภอบุ่งคล้า 3. กิจกรรมจิตอาสา ชีวิตวิถีใหม่ใต้ร่มพระบารมี เราสร้างไปด้วยกัน ณ บริเวณซุ้มเสาค้ำบ้านชูเมืองบุ่งคล้า เฉลิมพระเกียรติ 4. พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้า ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ